สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jet Power ช่องที่จะพาคุณดื่มด่ำไปกับโลกของอากาศยานทางทหาร เทคโนโลยีล้ำยุคและพลังการบินที่ครองท้องฟ้าวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่ถูกขนานนามว่าเป็น นักล่าล่องหน แห่งศตวรรษที่ 21 เครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีนั่นคือ F-22 Raptor F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ที่ถูกพัฒนาโดย Lockheed Martin เพื่อกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของมันอยู่ที่การผสมผสานคุณสมบัติการล่องหน Stealth การบินที่เหนือชั้น Super Cruise และระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่ทำให้มันสามารถตรวจจับและทำลายศัตรูก่อนที่จะถูกตรวจพบ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่หลักคือการครองอากาศ Air Superiority ซึ่งหมายถึงความสามารถในการครอบครองน่านฟ้าเหนือพื้นที่ปฏิบัติการ เพื่อป้องกันและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินและทางทะเล นอกจากนี้มันยังสามารถทำภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ โครงสร้างของ F-22 ใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมเพื่อให้มีน้ำหนักเบา แข็งแรงและลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์เส้นสายการออกแบบถูกปรับให้มีลักษณะเหลี่ยมมุมและไร้ส่วนยื่นที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ง่าย ระบบขับเคลื่อนของ F-22 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 PW100 แบบเทอร์โบแฟนที่ให้แรงขับสูงพร้อมระบบควบคุมทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring ซึ่งช่วยให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวแม้ในมุมรบที่รุนแรง หนึ่งในคุณสมบัติพิเศษคือความสามารถในการทำความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ซึ่งทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยความร้อนที่อาจถูกตรวจจับด้วยอินฟราเรด F-22 ติดตั้งเรดาร์ and APG 77 แบบ AESA Active Electronically Sky Array ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกล และยังสามารถทำงานในโหมดล่องหนทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดโอกาสถูกตรวจพบ นอกจากเรดาร์แล้วยังมีระบบเซ็นเซอร์อื่นๆ เช่น and AAR 56 สำหรับเตือนการโจมตีด้วยขีปนาวุธ และระบบ and ALR 94 สำหรับเตือนภัยเรดาร์ซึ่งช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ F-22 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM AIM-9 Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถี JDAM สำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน จุดเด่นอีกอย่างคือการเก็บอาวุธไว้ในช่องภายในลำตัว เพื่อลดการสะท้อนเรดาร์และรักษาความสามารถล่องหน ซึ่งต่างจากเครื่องบินรุ่นก่อนที่ติดตั้งอาวุธไว้ภายนอก การบินของ F-22 มีความคล่องตัวสูงมากทำให้สามารถทำการรบแบบ dogfight ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะถูกออกแบบมาเพื่อครองอากาศในระยะไกล แต่ก็ไม่ด้อยในระยะประชิด โครงการพัฒนา F-22 เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายสงครามเย็น เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของสหภาพโซเวียต แต่หลังจากสงครามเย็นสิ้นสุดลง งบประมาณก็ถูกปรับลดทำให้การผลิตหยุดลงเพียง 187 ลำ ต้นทุนการพัฒนาสูงมาก โดยมีค่าใช้จ่ายรวมกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ราคาต่อลำสูงถึงกว่า 150 ล้านดอลลาร์ แม้ว่าจะผลิตจำนวนน้อยแต่ F-22 ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการการบินทหาร และถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลกในด้านเทคโนโลยีรวมถึงความสามารถทางยุทธศาสตร์ ในสนามรบจริง F-22 ได้ถูกใช้งานครั้งแรกในปี 2014 ในปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายของกลุ่ม ISIS ในซีเรียแม้จะเป็นบทบาทรองจากภารกิจหลัก แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและประสิทธิภาพสูง นักบินที่ขับ F-22 ผ่านการฝึกที่เข้มงวดอย่างยิ่ง เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพของเครื่องได้เต็มที่ ทั้งด้านการบินการรบทางอากาศและการใช้อาวุธขั้นสูง การบำรุงรักษา F-22 มีความซับซ้อนเนื่องจากระบบล่องหนและเทคโนโลยีเฉพาะ ทำให้ต้องใช้เวลามากและค่าใช้จ่ายสูง แม้ปัจจุบันจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง F-35 Lightning II เข้ามาเสริมแต่ F-22 ก็ยังคงครองตำแหน่งเครื่องบินครองอากาศหลักของกองทัพอากาศสหรัฐ ความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยีของ F-22 ทำให้คู่แข่งต้องพัฒนารุ่นใหม่ๆ เพื่อตอบโต้เช่น Su-57 ของรัสเซียและ J-20 ของจีนแต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้ทุกด้าน การผสมผสานระหว่างความเร็ว การล่องหน และความสามารถรบหลายมิติทำให้ F-22 เป็นภัยคุกคามที่ยากต่อการรับมือในสงครามสมัยใหม่ โครงสร้างการออกแบบภายในห้องนักบินถูกจัดให้ใช้งานง่าย พร้อมระบบแสดงผลข้อมูลแบบรวม Glass Cockpit และหมวกนักบินที่ช่วยให้รับข้อมูลสำคัญได้ทันที ระบบการสื่อสารของ F-22 สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินและหน่วยรบอื่น ๆ แบบเรียลไทม์ทำให้การทำงานร่วมกันในสนามรบมีประสิทธิภาพสูงสุด นักวิเคราะห์การทหารมองว่า F-22 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่เป็นระบบอาวุธทางอากาศที่ครบวงจร สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ขององค์การรบได้ แม้การผลิตจะหยุดไปแล้วแต่กองทัพอากาศสหรัฐยังคงลงทุนอัปเกรดระบบของ F-22 อย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความเหนือชั้นไว้ การออกแบบให้บำรุงรักษายากเป็นส่วนหนึ่งขององค์การป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีตกไปอยู่ในมือประเทศคู่แข่ง F-22 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางทหารสหรัฐ ที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานวิศวกรรมขั้นสูงและยุทธวิธีที่เหนือกว่า แม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องต้นทุนสูงและจำนวนการผลิตน้อย แต่ความสำเร็จด้านเทคโนโลยีของ F-22 ก็ปฏิเสธไม่ได้ หลายประเทศเคยแสดงความสนใจที่จะซื้อ F-22 แต่สหรัฐได้ออกกฎหมายห้ามส่งออก เพื่อปกป้องเทคโนโลยีขั้นสูง การตัดสินใจหยุดผลิต F-22 ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่หายากและมีมูลค่าสูงในประวัติศาสตร์การบิน ในแง่ยุทธศาสตร์การมี F-22 อยู่ในกองทัพเป็นปัจจัยยับยั้งที่สำคัญต่อคู่แข่ง เนื่องจากความได้เปรียบในทุกมิติขององค์การรบทางอากาศ ประสบการณ์จากการใช้งาน F-22 ยังช่วยวางรากฐานให้กับการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไป แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 2 ทศวรรษตั้งแต่การบินครั้งแรก F-22 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ก้าวล้ำที่สุดในโลก ชื่อ Raptor ได้รับการจารึกในหน้าประวัติศาสตร์การบินในฐานะนักล่าล่องหนที่แท้จริง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบิน F-22 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่เป็นตำนานที่ยังมีชีวิตและบินอยู่บนท้องฟ้า ในอนาคตแม้จะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่ แต่บทบาทและชื่อเสียงของ F-22 จะยังคงอยู่ในความทรงจำของนักบินและผู้รักการบินทั่วโลก